ครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้วันที่ 25 วันเสาร์นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ พอดีนารี่มีเวลาว่างช่วงตีวอนะครับ เนื่องจากว่าบ้านก็ยังไม่ได้อัพแล้วนะครับผมบ้านเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ มีหลายคนนะครับสงสัยเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่เนี่ยบ้านหลังฟ้าๆด้านบนตรงนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับนี่ มันคือเกมแคลนนะครับ มันก็จะมี 3 ช่องคือความท้าทาย มีแคลนแล้วก็มีรางวัลนะครับ มาดูกันแต่ละตัวกันนะครับผม หลายคนก็สงสัยว่าเล่นยังไงนี่ครับ กดเข้าไปอ่านเลยครับ นี่เขาจะบอกเลยว่า ให้เราทำอะไรภายในเวลาระยะเท่าไหร่ แล้วก็ได้เหรียญทองมาได้เหรียญมากี่เหรียญนะครับ 150 เหรียญตรงนี้นะครับ เมื่อเราพร้อมเราก็ดูว่าเราจะเล่นตัวไหนที่เราเล่นได้ นะครับ แล้วต้องกดเริ่มนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นคนที่ทำ เหรียญตรงนั้นนะครับ ตามลำดับใครทำได้เร็วทำได้ก่อนก็จะขึ้นอันดับนะครับ นารี นะครับติงลี่3ก็ทำไปแล้ว 4,000 แต้มนะครับ มันจะเต็มที่ 4,000 แต้มนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ นารีติงลี่ number 1นะครับ ก็ได้ 750 นะครับ ส่วนรางวัลนะครับ ตรงนี้เขาก็จะนับคะแนนนะครับ แต่ละคนนะครับ เอาคะแนนทุกคนรวมกันนะครับ มี 19 คนได้ ด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ 39,750 คะแนนนะครับ แล้วยังได้ ดาวของแคลนเพิ่มอีก 420 นะครับ รางวัลนะครับก็จะ เป็น step step แต่ละคะแนนแต่ละเหรียญกัน สูงสุดที่ 50,000 เหรียญตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการอะไรนะครับผม เดี๋ยวจะทำภารกิจนะครับ ของบ้าน ติงลี่เบอร์1นะครับ ให้ดูสักตัว เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็ นารี่ขอเลือก ภารกิจตรงนี้นะครับ การทำลายล้างถึง 100% จากศึก ช่างก่อสร้างนะครับ ก็คือบ้านกลางคืนนะครับ กดเริ่มนะครับ พอเรากดเริ่มแล้วนะครับ ตรงแคนตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ นี่บอกเวลาว่า เราทำอะไรอยู่นะครับ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำภารกิจกันครับ ตีบ้านกลางคืน ขี่เรือไปเลยนะครับ บ้านกลางคืนของนาลี่นะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม แล้วก็หยุดเล่นมานานแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ก็ราวๆเกือบ2 ปี ก็เราก็มากดเหมือนกันตีบ้านกลางวันนะครับ กดที่รูป ดาบตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาว่านักรบเราต้องใช้อะไรอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็กด โจมตีนะครับ แล้วก็หาทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้โห ยากเหมือนกันครับผม เดี๋ยวจะขอปล่อย ฮีโร่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อย แม่มดราตรีตามไปนะครับ เราจะใช้ฮีโร่เป็นตัวล่อปืนนะครับล่อลูกกระสุนนะครับ ฮีโร่จะตายแล้วกดเพิ่ม ชีวิตหน่อยนึงนะครับ เรียบร้อยฮีโร่เราตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่แม่มดนะครับ ตัวไหนที่กำลังจะตายแล้วก็กดเพิ่ม ตัวค้างคาวนะครับ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า อุ้ยนิดนึงได้ไหมนิดนึงสิ กดเลยกดเลยจะตายแล้วกดเลย น่าจะได้หรือเปล่าอีกนิดเดียว โอ้ย นิดเดียวครับนิดเดียวครับผม ไหวไหมไหวไหมไหวไหม อุ้ยค้างคาวช่วยหน่อย เหลือปืนคู่อ้าวกับ Hidden Hela โอเคอย่างนี้ได้นะครับ จากนั้นมันก็จะให้เราตี บ้านกลางคืนแห่งที่2นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ได้ฮีโร่เพิ่มมา1ตัวนะครับ แม่มด โอ้โหยากเหมือนกันครับผม ฮีโร่ก็ตายแล้วด้วย ก็ไม่เป็นไรครับตีโชว์ใช่ครับผมไม่ได้เก่งนะตรงนี้ พอเล่นได้นะครับ แล้วก็เกมไอ้บ้านกลางคืนนะค่อนข้างที่ขี้เกียจเล่นเลยครับเพราะว่ามันนานนะครับผม ก็เล่นฆ่าเวลาไปครับดีกว่า เรารอการอัปเดตต่างๆนะครับ อือหือ ระเบิดไป2 เม็ดแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้วโอ้โหเรียบร้อย เพิ่มกดเพิ่มกดเพิ่มเลยไหวไหมได้บ้านหรือเปล่าโอ้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ฮีโร่ยังไม่ตายนะเหลือนิดหน่อย อีกสักดาวได้ไหม ชื่อเรียกยากครับบ้านกลางคืนครับจำไม่ค่อยได้ครับผม นั่นไง กดจบไปเลยนะครับจบเลย โอเค ได้ 143% นะครับสูงสุด 200% นะครับ แล้วก็นี่ฮะความท้าทายสำเร็จแล้วนะฮะเสร็จสิ้น แล้วเรากลับไปดูที่บ้าน นิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็จะหายไปจากด้านบน ตรงนี้คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว100นะครับภารกิจก็จะเพิ่มขึ้นมาใหม่อีก1ตัว นะครับยังประมาณนี้เลยแล้วก็ดูที่ตัวแคลนนะครับ รูปนาฬิกาก็จะหายไปคะแนน เหรียญก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ อีก2วันกับ18ชั่วโมงนะครับ ที่มาช่วยตีนะครับ แล้วก็ มีเรื่องตลกนิดนึงนะครับ มี รุ่นพี่ในแคนนะครับสงสัยนะครับผมมี2 ID หรออะไรเงี้ยครับ เร่งมือหน่อย รับเกมแคนก็คือตัวนี้ครับเกมแคน ก็ไม่อยากจะเล่านะครับว่ามี3 ID ในแคลนนี้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับผม เกมแคลนตรงนี้ไม่ยากนะครับผมก็ทำตามภารกิจไปเรื่อยๆจนคะแนนถึง 4,000 แล้วก็รอที่ วันที่กำหนดหมดก็ เลือกรับ รางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดที่ตรง เครื่องหมาย ตกใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับถ้าไม่รู้แต่ละตัวเนาะ โอเคครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับเกมแคนครับผม ขอบคุณครับ